คลิปนี้นะคะ จะเป็นคลิปรวม moment สำหรับวันเกิดของเจินในปีนี้ค่ะ ปีนี้ก็ 36 เต็มแล้วค่ะทุกคน
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday
ขอบคุณค่ะ
Happy birthday Happy birthday to you เดี๋ยวปากข้างนี้นะคะ
โอ้โห โอ้โห
นี่คือต้องบอกว่าทีมงานได้ brief สีฉันมาว่าพี่เจินชอบสีเยอะๆ
จริงปะเนี่ย
ก็เลยใช่
จริงเหรอ
และดิฉันก็เลยไม่รู้จะเอาสีอะไรบอกว่านี่นะคะชอบน้ำเงินเหลืองชมพูขาวแดงบอกงั้นเอาทุกสีเลยค่ะ
ทุกสี
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
นะคะ Happy birthday นะคะคุณน้องมีความสุขมากๆวันนี้วันเกิดปีนี้ก็เลยได้อยู่ด้วยกันนะแบบว่า
ขอบคุณมาก ใช่ขอบคุณมากพี่แหวนบอกว่าไม่เคยลืมเลยทุกป
อาทิตย์ด้วยกัน ถูกีต้องค่ะคุณน้องก็เป็นเรื่องของพี่เหมือนกันมีของขวัญเซอร์ไพรส์ให้ตลอดแต่มันโคน
happy ชนชนชน
เยอะเยอะเยอะ Happy birthday
ค่ะขอบคุณมากนะขอบคุณมาก
Happy birthday นะคะคุณน้องอยู่กับ
ขอบคุณมาก
birthday girl นะคะ
ค่ะ
Happy birthday นะคุณน้อง
วันนี้ ขอบคุณมากค่ะ
วันนี้เราก็มาทำงานด้วยกันแต่เช้าตรู่แบบว่า
ใช่ ปีนี้นอกจากพี่แหวนให้งานแล้วก็ยังให้ของขวัญด้วย
โหแล้วมีเซอร์ไพรส์ตามมาอีกเดี๋ยวรอดูนะคะถูกต้อง
จริงเหรอ พอแล้ว
แบบว่าฉันชอบแบบได้
พอแล้ว
celebrate อะไรอย่างเงี้ย
คนนี้เขาเป็นคนแบบว่าเซอร์ไพรส์เก่ง ให้ของเก่ง จัดงานเก่ง
ถูกต้องแล้วปีนี้ไม่ได้จัดอะไรเลยไงก็อ้างแต่ก็รู้สึกต้องหาอะไรทำนิดนึงอะไรอย่างงี้
ชอบเสมอชอบตลอด
โอ้ ยดีใจดีนี่แต่สู้คนนี้ไม่ได้วาดรูปดิฉันวันเกิดออกมาเป็นคลีโอพัตราเป็นราชินีแห่งอายภพสวยสวยเกินจริงเอาให้แม่ดูแม่บอกทำไมสวยจัง
ว่า
โอ้โหเหรอจริงเหรอ
เอาแม่แล้วหนูไม่สวยเหรอ
สวยวาดเหมือนจริงไง
ดูอลังการมากเหมือนแบบเหมือนรูปคลีโอพัตรามีพิพิธภัณฑ์ลูฟอะไรอย่างเงี้ยที่นั่นอาจจะ advance มาเป็นแบบใหญ่แบบว่าติดฝาบ้านได้
ฝึกปรือก่อนต้องไปฝึกปรือก่อนเราว่าเราหมดคอนเทนต์วันเกิดแล้วล่ะตอนเนี้ย
อะไรอย่างเงี้ย โอ้ยแต่ฝึก
โอเค
อาตายแล้วเรายืม ละมาแล้วไม่ยังไม่หมดแต่เรายังไม่บอกว่าเราเก็บไว้ทีหลังเก็บไว้เตรียมถ่ายทีหลังนะคะ
Thank you จริงเหรอ แค่ขอบคุณค่ะที่นี่ขอต้นขอ background เป็นต้น นี่ค่ะ มาทุกปีเลยขอบคุณมากนะคะ ไม่เคยลืมเลยดีใจมาก ฮัลโทุกคนคะและวันนี้ก็คือวันที่ 8 ธันวาคม <laughs> โอเควันนี้ก็ มาทำงานค่ะแต่เช้านะแต่ว่าก็มาถ่ายคลิปนี้ด้วยเพราะว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปรวมโมเมนต์สำหรับวันเกิดของเจินในปีนี้ค่ะวันที่ 8 ธันวาคม 2564 ก็อายุรวมแล้วประมาณสักเพิ่งจะ 28 เต็ม <laughs> มีคนมองบนเยอะแยะมากมายปีนี้ก็ 36 เต็มแล้วค่ะทุกคนแต่ว่าปีนี้นะคะก็ต้องบอกอย่างนี้เลยว่าแบบ ตอนแรกอะไม่อยากให้ถึงเลยเพราะว่าเรารู้สึกว่าโหการที่มันถึงวันเกิดหรือมันผ่านไปปีปีนึงอะมันทำให้เรารู้สึกแบบ เฮ้ยมันผ่านไปอีกปีนึงแล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องแก่แล้วนะคือปีที่ผ่านมามันดันเป็นเรื่องของโควิด2ปีมาแล้วเนาะพอการผ่านไปปีปีนึงโดยที่มันไม่ได้อะไรเลยรู้สึกว่าแบบ ชีวิตฉันย่ำอยู่ที่เดิมแต่ฉันแก่ขึ้นอย่างเงี้ยมันรู้สึกแย่มันก็เลยไม่อยากให้ถึงแต่เผอิญว่าพอมาถึงวันนี้แล้ว เฮ้ยมันไม่ได้แย่มันรู้สึกดีเพราะว่าคนคนนี้คือคนโชคดีอันดับหนึ่งของปี 2565 ค่ะ อันนี้ไม่ได้พูดเองนะทุกคนมีหลักฐานอินเสิร์ตเดี๋ยวนี้ ถ้าเกิดว่าใครเกิดวันเดียวกันนะคะวันที่ 8 ธันวาคมก็ขอ Happy Birthday ด้วยแล้วก็ขอบอกด้วยว่าคุณคืออีกคนหนึ่งที่เป็นคนโชคดีอันดับหนึ่งของปีหน้าเพราะฉะนั้นสู้ๆนะคะวันนี้นะคะก็เลยอยากจะบอกว่าสิ่งต่างๆเรื่องราวที่มันผ่านมามันก็ทำให้เราแบบว่าเรียนรู้และเติบโตขึ้นในทุกๆวันนะคะเพราะฉะนั้นก็ตั้งใจไว้แล้วว่าจะเติบโตไปเรื่อยๆกับการเรียนรู้ไปเรื่อยๆในทุกๆวัน สำหรับปีนี้ก็ต้องขอขอบคุณครอบครัวให้ที่ให้กำลังใจที่คอย support ที่ถ้าเกิดว่ามีเวลาเจินก็จะแบบอยากจะไปทำบุญตักบาตรซึ่งปีนี้ก็โชคดีมากเลยเพราะว่าเมื่อวันที่ 5 ธันวาคมที่ผ่านมาที่วัดราชบพิตรเนี่ยเขามีงานที่แบบตักบาตรถวายพระ 30 รูปแล้วก็ได้ตักบาตรสมใจอย่างที่เราอยากจะทำก็ถือว่าโชคดีหลังจากที่เราตักบาตรเสร็จเรียบร้อยเราก็เข้าไปหาท่านเจ้าคุณแล้วก็เผอิญได้รู้ว่าท่านกำลังสร้าง เจดีย์เพื่ออยากจะถวายสำหรับสมเด็จพระสังฆราชองค์ปัจจุบันนะคะเราก็เลยได้แบบ ได้ร่วมถวายได้ร่วมบุญในครั้งนี้ได้มีโอกาสร่วมบุญในครั้งนี้ด้วยเนื่องในวันเกิดของเราเราก็รู้สึกว่าอุ๊ย ดีเนาะ happy อะไรอย่างเงี้ยค่ะก่อนหน้านั้นก็มีไปกินข้าวกับเพื่อนกินมันตั้งแต่วันที่ 3ไล่มาแล้ว
ดีใจด้ว
ดีใจด้วย
ย <laughs> ดีใจที่ยังมีอาหารเหลือให้เธออยู่นะคะ
ใช่
อร่อยไหมคะ
finally อร่อยมาก
ค่ะ
ทำไมเหรอสองก้อน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่น่ารักนะคะคบกันมาตั้งแต่แบบเฮ้ย20 ปีแล้วนะเธอ ก็รู้สึกว่าตอนเนี้ยเราคงไม่เลิกคบกันแล้วล่ะ <laughs> ก็จะบอกว่ารักพวกเธอนะทุกคน <laughs> ขอบคุณมากอ่ะเสร็จแล้วก็มาถึงออฟฟิศค่ะ
อุ้ยเค้กก็เยอะเหมือนกันเนาะ ชีสเค้กก็น่ากินเหมือนกันนะเนี่ย
ชิมได้ไหม
อืม
คำถามคือชิมได้ไหม
เราจะเข้าไปแคมป์ข้างในเลย เพราะว่าเขายังประชุมกันไม่เสร็จ
ได้ เรียลิตี้
เรียลิตี้แต่คือปิดไฟตรงไหนไม่ใช่ออฟฟิศกูประเด็นตอนนี้จริงๆนะ นี่เป็นแผนของคุณโมนะ
บ้า แต่หนูเหรอ
คือว่า พรุ่งนี้วันเกิดคุณเจินแล้วก็คือเรามีถ่ายรายการ แล้วก็มีคนอ่ะเขาจะเซอร์ไพรส์คุณเจินเราก็ไม่ยอมน้อยหน้าเอาเซอร์ไพรส์วันนี้แม่งเลย เราเซอร์ไพรส์วันนี้แม่งเลย
คิดไม่ถึงแน่นอนเพราะว่ายังไม่ถึง
ยังไม่ถึงวัน
พี่จอยไงเดินเข้าไปแล้วปิดเลย
เนี่ย18 ล้านวิวอ่ะ โกรธอย่างเดียวเลยทำไมไม่เอามาที่แต่งตัวสวยๆ เซอร์ไพรส์ ขอบคุณค่ะ แล้วเมื่อกี้เพิ่งเตรียมกับไอ้เกรซว่าเดี๋ยวมาเอาคลิปนะจะส่งคลิปให้นู่นนี่นั่น เซอร์ไพรส์ค่ะเกิดการเซอร์ไพรส์ birthday ขึ้นค่ะ
อืม แต่หน้าคุณเจนยังไม่พร้อมเลยนะครับ
ไม่พร้อม
อืม
สภาพไม่พร้อมเลยค่ะ
อืม
คุณจอยทำไมคุณจอยไม่ เอาวันพรุ่งนี้คุณจะได้แต่งตัวสวยๆ
ไม่ได้ไม่ได้เขาอวดกันแล้วเขาอวดกันแล้ว
โหวตกันแล้วเหรอ คือต้องชี้ตั้งแต่ข้างล่างขึ้นมาเลยไง
เช็คจากผมนิดนึงนะครับผม
มากันทั้งออฟฟิศ
ก็คืองานไม่เสร็จนะ
ออก
ก็ขำไปดูใน
แล้วสะดุ้งเลยอ่ะอันนี้ก็คือเซอร์ไพรส์จริงแล้วสะดุ้งเลยเพราะไม่คิดว่าจะวันนี้แน่ๆก็คือประชุมอย่างที่ทุกคนเห็นสภาพ ก็ขอบคุณทุกคนนะที่ปีนี้แบบสู้ๆแล้วก็ทุกคนก็คือพยายามจะหาวันเพื่อจะแบบ happy birthday เราแต่มันวันมันไม่ได้จริงๆเพราะว่าทุกวันคือแบบยุ่งทุกวันคือออกกองแล้วเจินก็แบบประชุมนู้นประชุมลูกค้าประชุมนู้นนี้นั้นแบบไม่ได้อยู่ออฟฟิศเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่ทุกคนก็พยายามที่จะมา happy birthday เรา ขอบคุณพี่โอเจ้าของออฟฟิศที่นั่นด้วยนะคะซึ่งเป็นออฟฟิศที่ทำรายการ The Voice ค่ะซึ่งสิ่งที่เรากำลังประชุมอยู่นั้นก็คือรายการ The Voice แหละพวกเธอถ้าเกิดมันเกิดขึ้นก็รอติดตามชมด้วยนะคะนี่ฝากของหนึ่ง <laughs> ก็ขอบคุณทุกคนขอบคุณน้องๆขอบคุณ
เยี่ยมไปเลย
partner ของเรานะคะพี่จอยพี่เต้นะคะที่ อยู่ด้วยกันมาอันนี้ก็10 ปีเหมือนกันนะขอบคุณมากแล้วก็ขอบคุณน้องๆด้วยขอบคุณน้องๆที่ยกขยงกันจากออฟฟิศเรามาที่ออฟฟิศเขาเพื่อมาจะมา happy birthday กันนะก็ขอบคุณมากไม่ได้ตั้งตัวเลยอันนี้จริงๆเพราะไม่คิดว่าจะวันนั้น แล้วก็เสร็จจากประชุมก็ไปบริจาคโลงศพมา ตอนนี้นะคะก็หลังจากที่ ถูกเซอร์ไพรส์ไปกลางที่ประชุมเรียบร้อยแล้วก็ประชุมงานเสร็จแล้วนะคะก็ เหนื่อยอะ คือจริงๆวันนี้มันคือวันที่7เนาะวันพรุ่งนี้ถึงจะเป็นวันเกิดเจินนะคะตอนนี้ก็เลยกำลังที่จะไป ขับรถไปวัดหัวลำโพงก็อยากที่จะไปบริจาคโลงศพค่ะไปค่ะ งงงนิดหน่อยนะคะ เคยมาครั้งหนึ่งเมื่อนานมากแล้วแต่ว่าไม่รู้ว่าต้องทำยังไงบ้าง ไปค่ะ นี่ เอาสีชมพูมาติด ที่บอร์ดข้างหลังนี้ค่ะ โอเคเหมือนเขาจะอธิษฐานกันด้วยเดี๋ยวเราอธิษฐานกัน ตอนนี้คือรบกวนให้พี่คนหนึ่งที่เพิ่งเจอกัน <laughs> ช่วยถ่ายคลิปให้นะคะ ขอบคุณค่ะ พี่คนที่ถ่ายคลิปให้เรา <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ <laughs> ใช้คนอื่นแล้วหนึ่ง อ่ะขั้นตอนต่อไปอันนี้เขาบอกว่าจะเก็บ หรือว่าจะไปเผาก็ได้นะคะไปเผากันละกันเนาะ เห็นเขาตีระฆังกันก็เลยตีบ้างนะคะ <laughs> โอเคค่ะ เสร็จสิ้นภารกิจ อีกหนึ่งอย่างที่ตั้งใจจะทำในวันเกิดปีนี้นะคะ นั่นก็คือการมาบริจาคโลงศพนั่นเองนะคะ โอเค กลับบ้านได้แล้วคืนนี้ก็จะนอนหลับฝันดี เพราะว่าเป็นคืนที่จะก้าวเข้าสู่ วันที่ 8 ธันวาคม <laughs> จริงๆไม่ค่อยดีใจเท่าไหร่นะ ไม่ใช่เรื่องแก่อย่างเดียวนะ มันไม่อยากให้ถึงวันเกิดปีนี้เลย มันรู้สึกว่ามันผ่านไปอีกปีนึงแล้วแบบที่เราแบบไม่ได้อะไรเลย แต่ก็ <laughs> ผ่านไปแล้ว ช่างมันทำใจแล้วนะคะ พรุ่งนี้ถือว่าเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดี ของเรา เพราะว่าเราคือ คนที่โชคดีอันดับหนึ่งของปี 2565 วันนี้เรียบร้อยก็ กลับบ้านได้ เย้ สรุปว่า complete แล้วทุกสิ่งนะสำหรับวันนี้ อ๋อ แล้วก็วันนี้แหละ เย็นนี้แหละที่จะไปกินข้าวกับที่บ้านนะคะ เป็น จ็อบสุดท้าย <laughs> สำหรับวันเกิดในปีนี้ คุณแม่อวยพรวันเกิดหน่อยค่ะ
วันนี้วันเกิดของเจินนะวันที่8 ธันวา ก็พรอันใดที่ประเสริฐสุด ขอให้พร อันนั้นจงบังเกิดแก่เจ้า
<laughs> ขอบคุณค่ะ อันนี้ก็คือ เจ๊เจน ยูทูบเบอร์ อันนี้คือพี่เมิร์ฟนะคะ เพื่อนของเจ๊เจนนะคะ ที่เป็นเหมือนพี่สาวนะคะ ทุกปีเนี่ยจะรอเค้กจากคนนี้ค่ะ เพราะว่าเค้กเขาอร่อยมากจริงๆ เราไม่ต้อง <laughs> หลบ เราไม่ต้องรุ่นนี้แล้วเราไม่ต้องมีการเซอร์ไพรส์กันแล้ว เพราะว่าเค้กอะอยู่ตรงนี้ <laughs> เค้กที่รอทุกปีก็คือก้อนนี้ค่ะ
Happy birthday to you.
One, two, three. ไม่ดับไม่ดับ ก็ happy แล้วรู้สึกดีที่ มีคนรอบๆตัว ก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ แล้วก็ขอให้คนที่เกิดในวันนี้ละกัน ถ้าเกิดว่ามีคนเกิดวันที่วันเดียวกันกับเจินนะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ ขอให้สุขภาพดีทั้งกายและใจ ขอให้มีแรง มีรอยยิ้ม มีพลังงานดีๆสำหรับ การใช้ชีวิตในวันต่อๆไปนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกคำอวยพรเลยที่มอบให้มาทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นทาง IG Facebook TikTok YouTube จะบอกว่าข้อความหรือคำอวยพรจากทุกคนที่ให้มา มันเป็นกำลังใจที่ดี มันเป็นน้ำหล่อเลี้ยงหัวใจที่ดีของเจินมากๆเลย ก็ขอให้คำอวยพรเหล่านั้นที่ทุกคนให้เจินมานะคะ ก็ขอมอบกลับไปให้ทุกคนคูณ10คูณ100กันไปเลยทีเดียว ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ ก็ Happy birthday to me โอเค วันนี้ก็
เย้
ลาแล้ว